เสียเหรอเทรดเสียต้องเห็นหน้าหน่อยหน้ามันจะหมองๆเลย
<laughs> อืม
การเทรดเสียแต่ละคนมันไม่มี standard หรือไม่มีมาตรฐานกลาง เพราะว่าพอร์ตใหญ่พอร์ตเล็กพอร์ตคุณ 500,000 พอร์ตคุณ 50 ล้าน เวลาเสียต่อให้เสีย 10% เท่ากัน มันก็รู้สึกไม่เท่ากัน เงินในพอร์ตคือเงินทั้งหมดที่มี หรือเงินในพอร์ตเป็นเพียงเศษเสี้ยวส่วนหนึ่งของเงินที่มี มันไม่มีมาตรฐานกลางที่จะ handle ว่ามันยังไง อย่างหนึ่งเลยถ้ามีกฎข้อแรกก็คืออย่าเลิก คนที่อยู่ได้มันต้อง fight ต่อแต่ถอยได้นะ ถอยไปเลียแผลได้
อืม
คุณก็ค่อยๆถอยมาแล้วค่อยๆทบทวนว่าเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้น ที่แนะนำเลยก็คือเล่นให้มันน้อยลง อันเนี้ยพูดง่ายทำยาก เพราะว่าเวลาคนโดนมันอยากได้คืนทันทีเว้ย มันอยากเอาคืน
ใช่ไหม
แล้วมันก็มีเทคนิคแบบเอาคืนเบิ้ลมันไปเลยอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่หรอก มันเหมือน ผมแฟลกับพาวิทเพื่อนกันเนี่ยที่พูดว่ามันเหมือนขับมอไซค์เข้าโค้งแรงๆอ่ะ
อืม
ถ้าเราเข้าโค้งแรงๆได้ เข้าโค้งที่150 180ได้ ถ้าพ้นนะ เราก็ออกมาโม้ได้ เฮ้ยโค้งมันเอาอยู่ ถ้าเข้าแล้วนะ คุณต้องเบิ้ลแล้วก็อัดให้มันหนัก ถึงจะพ้นโค้งมาอย่างหล่อได้
อืม
นั่นคือคนที่ขับแล้วรอดไง แต่มันมีอีกจำนวนหนึ่งที่มันแหกโค้งตายไปเลย มันไม่ได้มาเล่าอะไรให้เราฟัง ฉะนั้นในมุมมองผมคือ ถ้าเสียประเมินตัวเองก่อนเสียตรงเนี้ย ถ้าคุณเริ่มทำใจไม่ได้เพราะมันเสียมากที่เราคิด ก็ถอยกลับมาแล้วเล่นให้น้อยๆ อย่าพึ่งหวังรีบเอาคืน แบบเข้าโค้งแล้วเริ่มเสีย control อย่าพึ่งเบิ้ลน่ะ เข้าโค้งนี่เสีย
อืม
control ปล่อยชะลอแล้วพยายามให้มัน safe ที่สุด เกมนี้ไม่ให้เกมแบบใครรวยเร็วสุดนะเว้ยคนรวยเร็วจริงๆเก่งบวกเฮง งั้นไม่ต้องเราอย่าเจ๊ง เกมนี้บริหารดีๆ ไม่ได้ใช้เวลาในชีวิตขนาดนั้น อย่างที่สองก็คือกลับเล่นต่อได้เลย แต่เล่นน้อยๆเล่นน้อยๆ ปรับสภาพจิตใจตัวเอง เฮ้ยผมนี่ไปมาทุกอย่างนะ สายมูไปมาแล้ว ไปพบนักจิตวิทยาอย่างดร.ต้องอ่ะดร.
เออ
ต้องที่เป็นที่ปรึกษานางงามอ่ะ
เป็นไงบ้าง
ผมเป็นเทรดเดอร์คนแรกที่ไปพบแก ถ้าแตกน้ำตาแตกเลยบอก เฮ้ยอะไรวะ ก็ตอนนั้นเล่นเนี่ย ตอน 2012 ตลาดมันดีเว้ย ตอนต้นปีอ่ะ ก็อัดไปอัดไปพอร์ตนั้นขึ้นไป
อืม
9 หลักเลยนะเว้ย แล้วพอโดนเนี่ยด้วยความที่อีโก้อ่ะ แบบกูได้มาตลอด แม่งโดนหายไปที
อืม
20 กว่าล้านอะไรเงี้ย มันก็หน้ามืดใช่แบบไปหา
อืม
ก็คุยเขาก็คุยเขาก็ช่วยบำบัดให้ แบบพอคนเราท่าแตกมันไม่ตลกนะเว้ย เพราะว่ามันเหมือนแบบไม้เล็กๆก็ไม่กล้าเข้า ที่บอกกับพูดง่ายทำยาก ไม้เล็กๆยังไม่กล้าเข้า ใช้เวลาหลายเดือนอยู่กว่าจะเริ่มกลับมาสู่สภาวะจิตใจที่ปกติ
อืม
การเล่นเท่าเดิม ฉะนั้นผมถึงบอกว่าเฮ้ยโชคดีที่ตัวเองยังสามารถกลับมาเล่นเท่าเดิมได้ ถ้าอัดเบิ้ลไปเหรอ แล้วก็ได้ใครไม่รู้ แล้ววิธีหนึ่งที่จะช่วยได้จริงๆเลยนะ คือ small win ได้คำเล็กๆ
อืม
แต่ได้เรื่อยๆความมั่นใจมันกลับมา
อืม
สแกน QR Code เพื่อเข้าร่วมทุกช่องทางการสื่อสารของ Trader Camp กันนะครับ